อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆที่บ้านว่าช่วยอธิบายเรื่องชาเขียวหรือมัทฉะกันหน่อยครับว่ามีข้อดีหรือข้อเสียอะไรกันบ้างหรือว่ามีตัวอื่นที่กินแทนไหมวันนี้ผมไปสืบข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้วไปดูให้รู้กัน ผมขออธิบายก่อนนะครับว่ามัทฉะหรือชาเขียวเนี่ยนะฮะชาวญี่ปุ่นจะเรียกว่ามัทฉะ
抹茶、抹茶、抹茶。
จะไม่เรียกว่ามัทฉะก็เลยติดนิสัยเรียกว่ามัทฉะก็ขออนุญาตพูดมัทฉะกันแล้วกันครับอ่ะมาอธิบายกันในนี้มีอธิบายถึงนะครับว่าถ้าจะกินชาเขียวให้กินมัทฉะดีกว่าซึ่งมัทฉะจะมีประโยชน์กว่านะครับทำไมถึงมัทฉะมีประโยชน์กว่าก็คือเขาเอาใบเอามาบดเอามาทำเป็นผงมันจึงได้สารเต็มที่มากกว่านะครับซึ่งสารที่ชื่อว่าลูตีนนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระมันจะอยู่ในใบแต่ระวังให้ดียุคนี้บางทีจะมีการเอาใบปลอมมาเริ่มขายถ้านำเข้าจากประเทศอื่นๆผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะมีใบปลอมหรือเปล่าและอย่างหนึ่งนะฮะชาเขียวบางอย่างถ้าเป็นราคาที่ถูกอาจจะเป็นตัวที่มียาฆ่าแมลงด้วยต้องระวังในมัทฉะเนี่ยนะจะมีสารอีกตัวที่ชื่อว่าคาเทกินซึ่งคาเทกินเนี่ยเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับเพื่อนๆร่างกายเราเนี่ยเคยได้ยินคำว่าร่างกายเป็นสนิมไหมฮะร่างกายเป็นสนิมก็คือเหมือนกับแอปเปิลที่เราปอกปุ๊บเนี่ยเราวางไว้สักครู่หนึ่งมันจะเป็นสีดำใช่ไหมตอนแรกมันจะเป็นสีเหลืองสวยเลยนะฮะสักพักนึงมันจะกลายเป็นสีช้ำๆสีดำๆนั่นก็คือปฏิกิริยาโดนออกซิเจนก็คือออกซิไดซ์ก็ร่างกายเราก็เหมือนกันจะมีปฏิกิริยาเสื่อมตัวคาเทกินเนี่ยจะช่วยทำให้เรานะฮะลดการเป็นสนิมในร่างกายก็ทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพช้าลงครับและอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่านะครับเตียนินหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเทอานินเป็นตัวช่วยคลายเครียดกินและผ่อนคลายนะครับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นก็กินกันก็เวลาทำงานหนักแล้วก็กินชาก็คลายเครียดครับแต่มีข้อเสียครับข้อเสียก็คือมีคาเฟอีนครับ วันหนึ่งไม่ควรกินคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัม ก็ไปสืบมาอีกครับว่าใน 1 วันเราสามารถกินชาเขียวได้ 20 ถ้วย และเราสามารถกินมัทฉะได้ประมาณ 8 ถ้วย แต่เราจะรู้ได้ไงครับว่า 20 ถ้วยหรือ 8 ถ้วย เพราะบางทีเวลาเราไปร้านกาแฟร้านชาเขาผสมเข้มข้น เมื่อผสมเข้มข้นเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเรากินได้วันละกี่ถ้วยครับไอตัวคาเฟอีนเนี่ยนะจะทำให้เกิดการกระปรี้กระเปร่า แต่มีข้อเสียก็คือทำให้เราตื่นเต้นใจสั่น ถ้าคนที่แพ้คาเฟอีนนะฮะก็ทำให้นะฮะชีพจรเต้นเร็ว หรือบางทีอาจจะมีการรู้สึกว่าคลื่นไส้อาเจียนอ้วก หรือนอนไม่หลับก็ได้ครับ รู้แล้วใช่ไหมครับว่าข้อดีของการกินชาเขียวหรือมัทฉะมันดีตรงไหนนะมันมีดีอยู่ 3-4 ข้อเลย แล้วในประเทศไทยกำลังฮิตที่จะกินมัทฉะอยู่ แต่ว่ามันมีคาเฟอีนลืมบอกไปครับว่าในมัทฉะนะจะมีตัวต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เราลดการเกิดขึ้นสนิมในร่างกายขึ้นสนิมในที่นี้นะฮะเกี่ยวกับแก่ช้า และป้องกันโรคที่พฤติกรรมไม่ดีคำว่าพฤติกรรมไม่ดีเพื่อนๆอาจจะตกใจนะครับนี่แปลจากภาษาญี่ปุ่นก็คือเซกาสึชิวกัมเบียวนั่นหมายถึงอะไรครับโรคพฤติกรรมไม่ดีคือกินแป้งเยอะกินน้ำมันเยอะกินพวกแปรรูปเยอะพวกไส้กรอกอีกก็ทำให้เราป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งความดันเบาหวานอะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยได้ครับช่วยได้เยอะเลยแต่ ยกเว้นถ้าคุณกินชาเขียวหรือมัทฉะที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่นมต้องกินเพียวๆต้องกินเพียวๆครับเพราะอะไรครับผมพูดหลายรอบแล้วขออนุญาตพูดอีกทีครับในนมมีสารตัวหนึ่งนะครับเป็นโปรตีนพิเศษที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้ครับมันก็จะตกค้างในร่างกายและทำให้ลำไส้เราอักเสบครับก็คือคนส่วนใหญ่จะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมครับเพราะอะไรครับหลังจากที่เราหย่านมตั้งแต่ตอนขวบ1 2 ขวบเราจะมีพฤติกรรมในการเคี้ยวอาหารเราจะไม่มีเอนไซม์ในการย่อยนมครับและปัจจุบันนี้เราก็กินนมกันเยอะเราอาจจะไม่ได้กินนมอาจจะกินชีสกินเค้กผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมเยอะครับดังนั้นไอ้ตัวนมก็อันตรายแล้วใน ชาเขียวหรือมัทจะเราก็จะใส่น้ำตาลอีกใช่ไหมครับดังนั้นความร้ายของนมกับความร้ายของน้ำตาล มันจะชนะชาเขียวหรือมัทจะที่คุณกินอยู่ครับถึงบอกไงว่าเฮ้ยฉันกินมัทจะเยอะกินชาเขียวเยอะแต่ทำไมฉันยังเป็นมะเร็งอยู่ก็เพราะว่าไอ้น้ำตาลกับนมเนี่ยแหละครับมันมีพลังมหาศาลมันมีพิษร้ายที่มากกว่าพิษร้ายที่มากกว่าชาที่คุณกินอยู่ครับว่าแต่ว่านะครับถ้าคุณกินชาเขียวอย่างเดียวหรือมัทจะอย่างเดียวไม่พอนะครับในปัจจุบันนี้คุณรู้ไหมว่าในชาเขียวหรือมัทจะเนี่ยมันจะมีพวกสารต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือตัวลูตีนในลูตีนนี่ก็คือพวกโพลีเฟนอลแล้วโพลีเฟนอลมันมีอยู่หลายชนิดมันอยู่ในผลไม้หรือผักต่างๆสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีส้มสีแดงในชาเขียวหรือมัทจะมีแค่สีเขียวเท่านั้นครับดังนั้นที่ญี่ปุ่นปัจจุบันนี้เขาฮิตกิน น้ำชาถั่วแดงชาถั่วด้วยนะครับซึ่งเปลือกถั่วมันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็มีชาโกโบที่ฮิตนะครับโดยคุณหมออายุ70นะหน้าหล่อเหมือนคนวัย40เลยนะฮะหล่อแล้วก็เท่แล้วแข็งแรงดูไม่ออกเลยครับว่าเป็นคนอายุจะ70แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆเขาแนะนำให้กินชาหลายๆอย่างหมุนเวียนไปเรื่อยๆแต่ว่ากินอย่างเดียวมันกินไม่หมดนะผมก็เลยเลือกกินน้ำ24ผัก24ผักครับเพราะในแต่ละผักก็จะมีสารอาหารที่มีคุณค่าในการต่อสู้โรคต่างๆที่แตกต่างกันครับแน่นอนครับผมกินชาเขียวด้วยกินกาแฟด้วยและกินน้ำ24ผักด้วยที่บอกว่ากินชาเขียวดีดีคุณก็กินแต่ชาเขียวคุณต้องกินสารอาหารให้ครบและคุณเคยไปตรวจไหมครับว่าในเรื่องของคุณขาดผักสีอะไรผมเคยไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่นปรากฏว่าผมขาดผักสีแดงในผักสีเหลืองที่เป็นลูตีนหรือผักสีเขียวผมมีครบแต่ยังไม่พอผมยังขาดสีแดงและสีม่วงครับก็เลยทำให้ผมกินสีแดงสีม่วงและกินผัก24ชนิดที่เป็นผงครับจะดีขนาดไหนครับถ้ากินผัก24ชนิดเข้าไปในน้ำที่คุณชงทีเดียวเลยผมกินตัวนี้อยู่ครับและทำไมผมกินตัวนี้อยู่ครับก็เพราะว่าในผักแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถในการต่อสู้อนุมูลอิสระต่อสู้มะเร็งต่างๆได้แตกต่างกันครับเพราะในโพลีเฟนอลจะมีอยู่หลายชนิดมากๆเลยครับที่ประเทศญี่ปุ่นจึงแนะนำให้กินผักหลายๆชนิดแต่ละวันเรากินผักไม่ครบกันครับเพราะถ้าเรากินผักต้องกินผักประมาณนี้วันละ350กรัมและในผักปัจจุบันนี้เรากินผักที่มียาฆ่าแมลงเป็นส่วนใหญ่ครับก็คือหนีเสือป่าจระเข้จะกินของดีแต่กลายเป็นกินของที่มีพิษครับผมก็เลยเลือกกินน้ำผัก24ชนิดของประเทศญี่ปุ่นครับบวกกับในผักนี้จะมีจุลินทรีย์พิเศษมันไม่ตายด้วยน้ำย่อยจะเข้าไปอยู่ในลำไส้ช่วยป้องกันการอักเสบอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องดูให้จบนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะรู้ต่อเรื่องน้ำ24ผักบวกจุลินทรีย์ครับสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับให้ add เข้ามาเป็นเพื่อนผมในเพจสีเขียว
วิธีการมีอยู่3 step ครับข้างล่างมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป1คลิก2กดเพิ่มเพื่อนตรงนี้3กดแชทเมื่อกดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมเข้าไปว่า
ขอวิดีโอฟรีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องน้ำ 24 ผักบวกจุลินทรีย์ซึ่งตัวนี้แหละครับจะมีโพลีเฟนอลและมีสารอาหารที่มากกว่าชาเขียวที่มีแค่สีเขียวมันมีสีหลายๆสีอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับผมเลือกกินตัวนี้ผสมกับชาเขียวอีกต่างหากทำให้ต่อต้านอนุมูลอิสระอีกหลายๆอย่างครับเพราะที่ผ่านมาเพจของผมมีคนติดตามประมาณ3ล้านคนเวลาผมโพสต์ทีไรจะมี AI เตือนแค่ 1% เท่านั้นจึงเป็นเหตุผลของการทำให้คนดูน้อยผมเลยใช้วิธีการคนที่สนใจจริงๆก็ add เป็นเพื่อนจะได้เป็นเพื่อนผมตลอดไปและอีกอย่างหนึ่งพอผมพูดยาวเกินไปบางคนก็บอกว่าเป็นวิดีโอที่ยาวผมก็เลยแบ่งวิดีโอให้สำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากขึ้นครับและใครที่ไม่รู้วิธีการเพิ่มเพื่อนง่ายนิดเดียวเอาวิดีโอของผมไปให้ญาติพี่น้องคุณดูแล้วเขาก็จะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนให้กับคุณครับแค่เอาวิดีโอผมให้เขาดูครับมีเงินไว้รักษาแต่ถ้ามีความรู้คุณจะป้องกันไม่ให้ป่วยเสียเงินน้อยลงครับแล้วเจอกันในวิดีโอ